และนี่คือสะพานโกลเด้นเกตนะทุกคน ซึ่งผมเนี่ยสร้างให้มันคล้ายที่สุดเลยนะ เฮ้ยมึงอะได้ข่าวว่า 2-3 คลิปที่แล้วอะบอกว่าจะรีบจบเกมนี้ยังไงล่ะ นี่นายน่ะคงไม่รู้จักฉันมากพอละสินะ ถ้าฉันบอกว่าเกมนี้จะลงรัวๆแปลว่ามึงทำใจได้เลยอาจโดนเท ถ้าเกิดบอกว่าจะรีบจบเนี่ย ก็อย่างที่แกรู้นั่นแหละ เรามาเริ่มต้นกันที่ด่าน 6-11 เลยนะทุกคนสำหรับเกมนี้ใกล้จะจบแล้วจริงๆสำหรับด่านนี้เนี่ยผมได้สร้างเอาไว้แล้วตั้งแต่โอ้โหเดือนกันยา <laughs> จนนี่ปลายปีอะทุกคน มาดูกัน นี่ กูสร้างอะไรของกูไว้วะ เอ้า อะไรวะ ใช่จริงๆนะ เฮ้ยผมว่าผมสร้างทิ้งไว้แล้วมันใช่แล้วนะอ่ะ auto save แป๊บ <laughs> ไปเลย อ้าวโหแบบแก้นิดเดียวก็ผ่านแล้วทุกคน โอ้โห ดูซิว่าสร้างทิ้งเอาไว้หรือเปล่ามีไหม กูสร้างอะไรทิ้งไว้วะเนี่ยสำหรับด่านนี้เนี่ยนะทุกคนความยากของมันเนี่ยจะอยู่ที่ถนนเพราะว่าถนนเนี่ยมันให้มาแค่2ซึ่งมันไม่พอมันจะต้องใช้4ถ้ามี4เนี่ยคือผ่านชิวเลยผมเลยใช้เซลล์สมองที่ผมมีทั้งหมดเนี่ยวิเคราะห์และคิดว่าผมจะทำเป็นทางชิงช้าซึ่งจะให้ทุกคนดูคอนเซปต์ก่อนพอรถไปเรื่อยๆปุ๊บเป็นชิงช้าประมาณนี้เว้ยแล้วแบบให้มันไปล็อกอีกด้านหนึ่งให้พอดี อีกนิดเดียวจะได้แล้วทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ดูอะไรนะคือถ้าเกิดว่ามีไฮดรอลิกกับไม่มีไฮดรอลิกเนี่ยมันจะต่างกันสมมุติว่าไม่มีไฮดรอลิกนะ และทุกคนสังเกตที่ชิงช้านะมันจะไม่สามารถยึดติดกับอะไรได้เลยแต่ถ้าเกิดว่ามีไฮดรอลิกไม่ว่าจะอยู่ตรงส่วนไหนก็ตามเนี่ยอยู่ตรงส่วนนี้ก็ได้ เดี๋ยวทุกคนดูนะ ปั๊บไม่ติดนะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบไฮดรอลิกเนี่ยมันสิ้นสุดกระบวนการแล้วมันอยู่ใกล้อะไรเนี่ยมันก็จะไปยึดอันนั้นดังนั้นเนี่ยเลยต้องใส่ไฮดรอลิกเพราะถ้าเกิดว่าไม่ใส่ไฮดรอลิกเนี่ยชิงช้าเนี่ยมันจะไม่สามารถไปยึดอีกฝั่งหนึ่งได้เลยตรงนี้ก็พอเป็นพิธี แต่ว่ามันเด้งกลับมาที่เดิมไงเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าผมใส่ไฮดรอลิก ตรงเนี้ย ตรงที่ไม่เกี่ยวกับชิงช้าเลยนะผมว่าได้กลไกของไฮดรอลิกเกมเนี้ยน่าจะประมาณเนี้ย ไฮดรอลิกดึงเสร็จปุ๊บเห็นไหมสะพานก็จะจับเลยโอ้โห ทุกคนอาจจะไม่รู้ แต่ว่าผมอยากจะบอกให้รู้ด่านนี้ผมสร้างมา3ชั่วโมงเวอร์ชั่นที่8ถึงจะโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูตั้งแต่เวอร์ชั่นที่1ไปได้อย่างเดียวแต่ว่ากลับไม่ได้เพราะว่า ข้ามมาเวอร์ชั่นที่ 7 เลยแล้วกัน ทุกคนจะเห็นว่าเวอร์ชันที่ 7 เนี่ยจะมีจะงอยอยู่ ซึ่งจะงอยเนี่ยจะเอาไว้งับ นี่ไง คือเอาไว้งับจุดนี้เว้ย แล้วก็ที่ด้านหลังเนี่ยจะมีเชือก ซึ่งเชือกเนี้ยก็จะรั้งกับแบบขอบ map เลยอะจะขึงไว้กับไม้อีกรอบนึง ซึ่งเวอร์ชันนี้ก็ไม่รอด เอาจริงๆ เพราะว่ามุมอะไรเงี้ยผมลองมาหมดแล้ว เกิดว่าเอาตรงจุดเนี้ยมาไว้ด้านล่างแล้วแบบเลยมาในดินอะคือถึงนะเว้ย แต่ว่ามันไม่ได้ ผมก็เลยแบบใช้แบบนี้ แต่พอแบบนี้ก็ไม่ได้อยู่ดี ชิงช้าไปปุ๊บไฮดรอลิก ดึงเข้าเสร็จแล้ว กลับไปปุ๊บไฮดรอลิกหงายออก โอ้จบผ่าน สำหรับด่านนี้เนี่ยจะมีรถคันสีแดงนะ ซึ่งทำยังไงก็ได้เนี่ยให้มันวิ่งเข้าเส้นชัย ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมได้ถนนแบบแข็งแรงมาแล้วนะ เหลือแค่เพียงช่วงตรงกลางจะทำยังไง เพื่อให้มันหลบเรือได้ สะพานของผมเนี่ยสมบูรณ์แบบแล้วนะทุกคน เกินงบมาไม่เยอะหรอก แม่งเกินมา10,000เลย คือมันไปแพงตรงไฮดรอลิกอะผมพยายามแบบใช้ไฮดรอลิกให้น้อยที่สุดแล้ว ก็คือตรงส่วนเนี้ยจะใช้เป็นไฮดรอลิกก็ได้ แต่ว่าผมขอเปลี่ยนเป็นเชือกนะ มันจะได้ถูก แล้วก็ด้านบนเนี่ยทำแบบเป็นสะพานโค้งแทนนะ จะได้ไม่ใช้ไฮดรอลิก แล้วก็จะได้ประหยัด มาดูกัน โอเค จะเห็นว่าตรงช่วงกลางเนี่ยมันแหว่งใช่ไหมแต่ว่ารถคันแดงเนี่ยมันสามารถกระโดดข้ามไปได้นะ โอ้ shit สำหรับด่านนี้เนี่ยจะมีรถ A1 และก็ A2 เนี่ยไปคนละทิศ A3 ไปด้านขวา A4 ไปด้านซ้าย ผมว่าเราเนี่ยแยกทางกันเถอะ ไม่นะ ผมมีคนที่ผมรักแล้ว ก็ได้ค่ะ ฉันก็มีคนที่ฉันรักแล้ว โอ้ เป็นเพราะว่ารักมันดูดดื่มเกินไปทุกคนทำให้ผมไม่สามารถผ่านด่านนี้ได้ เรามาค่อยๆคิดกันอย่างเป็น step ดีกว่า เหมือนด่านประเภทนี้เคยเล่นไปแล้วนะ แต่ว่ามันนานแล้วอะจำไม่ค่อยได้ ก็ได้ก็ได้เอาใหม่ก็ได้เซาซีจัง มาทุกคนเรามาเริ่มใหม่นะ เริ่มจากที่พื้นฐานก่อนเลย เราจะต้องมีทางเส้นตรง คือรถสีเขียวอะมันจะต้องพุ่งตรงไปคนละด้านใช่ไหมแล้วก็สีแดงเนี่ยมันก็ต้องพุ่งตรงไปคนละด้าน แต่ถ้าเกิดว่ามันมาแบบปกติเนี่ยมันจะชนกัน ดังนั้นจะต้องมีรถคันหนึ่งที่จะต้องใช้ไฮดรอลิก ไอ้คิดอะคิดได้ แต่ว่าตอนทำเนี่ยเด็ก <laughs> มันจะทำอย่างไงอะ มันจะต้องมีทางสองชั้นนะผมว่า อย่างเงี้ยผมว่าน่าจะอย่างเงี้ย แล้วก็จะอยู่ได้อย่างไงไฮดรอลิกยกสี่ด้านเลยไหมเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่าสีแดงกับสีเขียวเนี่ยมันออกตัวพร้อมกัน ดังนั้นตรงส่วนด้านบนเนี่ยมันจะต้องลงมารับสีแดงเลย นี่ประหยัดไปหรือเปล่าวะ ว่าแล้วเชียว อันนี้มันตื้นไปจะต้องแบบปรับให้สูงขึ้น ชนไหมไม่ชน หมายถึงไม่ชนเพดานนะ เสร็จแล้วรถแดงกับเขียวมาพร้อมกันใช่ไหมก็ใช้ไฮดรอลิกเนี่ยดึงขึ้นไปเลย เฮ้ยเห็นยังเห็นยังเริ่มใช่แล้วนะ ยังไงต่อวะ มันจะต้องขยับมาข้างหน้า ค่อยๆเล่น ค่อยๆคิด ขยับมาข้างหน้าให้มันอยู่ โอเค ตรงกลางอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าแบบเป็น 90 องศา มันจะดึงได้เยอะอยู่ ประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็ดึงขึ้นเลย เบื่อความฉลาดตัวเองจริงๆเลย แล้วก็ตรงนี้ตัดทิ้งแป๊บหนึ่งเรียบร้อยทุกคนและนี่คือผลงานที่แบบผมนั่งทำครึ่งชั่วโมง โปรดอย่าได้ถามว่ามันคืออะไร คืออยากจะบอกว่างบก็เกินกลไกก็งง เอาเป็นว่ามันผ่านได้แล้วกัน เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนิดนึงคือสะพานเนี่ย มันจะมีตรงส่วนนี้ที่มันแบบดูไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ย มันจะยกสะพานขึ้น ซึ่งผมก็ปรับจุดอะไรแบบให้มันผ่านได้อะ ประมาณเนี้ย เห็นไหม พอดูเป็นภาพรวมไม่งงใช่ไหมโอ้ย100โอ้โหสะพาน100 เมตร หลังๆเริ่มไม่สนใจงบแล้วเนี่ยถ้าจะปรับจุดแบบไม่ให้งบมันเกินก็น่าจะทำได้อยู่นะแต่ว่าแบบไม่ไหวอะเหนื่อยโหแล้วนี่คืออะไรเนี่ย ให้งบมา1 ล้าน หมดไปแล้ว 19,000เคยดูสารคดีอยู่ สะพานสีแดงๆอ่ะที่สหรัฐหรือเปล่าจริงๆผมเป็นคนชอบดูสารคดีนะแต่ว่าดูแล้วก็ไม่จำหรอก <laughs> ดูเอาเพลินเอาสนุกไม้ธรรมดาเนี่ยตัดทิ้งไปเลยไงก็ไม่ผ่านหรอกมันต้องแบบสามเหลี่ยมประมาณนี้คิดว่าเอาจริงด่านเมื่อกี้ก็ไม่ค่อยยากนะ ปกตินี้ด่านหนึ่งคิดเป็นชั่วโมง <laughs> อันนี้มันควรจะคุยไหมเนี่ย แต่ด่านเมื่อกี้ผมคิดแค่ครึ่งชั่วโมงเองคือสะพานมันยาวเกินอ่ะผมว่านะน่าจะต้องแบบมีเชือกดึงเป็นจุดเป็นจุดเอ้ยมีสลิงให้อยู่นะนักสร้างสะพานระดับอบจ.จุติแล้วได้งบมาตั้งล้านหนึ่งมันต้องรอดสิทุกคนและนี่คือสะพานโกลเด้นเกตที่ซานฟรานซิสโกถุยและนี่คือสะพานโกลเด้นเกตนะทุกคนซึ่งผมเนี่ยสร้างให้มันคล้ายที่สุดเลยนะ ผมสร้างตามแบบที่ผมเปิดใน Google เลยสังเกตนะสามเหลี่ยมพวกนี้ด้านล่างเนี้ยเหมือนเป๊ะเลยที่สะพานจริงๆอ่ะมันใช้แบบนี้เลยนะเว้ยเฮ้ยตกใจอ่ะนี่หลักการในชีวิตจริงมันเอามาสร้างเป็นสะพานในเกมได้ด้วยเหรอเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสะพานในชีวิตจริงเนี่ยจะรอดในด่านนี้หรือเปล่าผมว่าไม่รอด <laughs> ว่าแล้วเชียว ผมใช้งบไปทั้งสิ้น 990,000 กว่านะซึ่งสะพานนี้ผมสร้างออกมาได้นะเป็นรูปทรงประมาณนี้เลยบอกไว้เลยว่าสะพานแบบนี้แข็งแกร่งโคตรๆนะทุกคนว้าว ปลดล็อกเรียบร้อยสำหรับ map เซนการ์เด้นเนี่ยเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะงบเกินบ้างอะไรบ้างช่างมันเถอะ <laughs> ไม่ไหวแล้วเรามาสู่ map จบกันเลยดีกว่าผมจะพาทุกคนไปเที่ยวหาดสวรรค์เฮ้ยง่ายไปหรือเปล่าเนี่ยรถ A ลงล่างรถ B ชั้น 2 รถ C ชั้น 3 โอ้โหมองแค่นี้ก็รู้แล้วอะทุกคนในความฉลาดของผมมันจะไปจบที่ตรงไหนเนี่ยแล้วก็อันนี้ก็ตีขึ้นแผนการนะมีแต่จะดีไหมไม่รู้ รถ A จะขึ้นไปทาง C ก่อนเสร็จแล้วมัน รถมันวิ่งถอยหลังไม่ได้เดี๋ยวรถวิ่งถอยหลังไม่ได้แต่ว่ารถ A สามารถถอยหลังกลับมาเก็บได้เป็นกระเช้างั้นถ้าเกิดว่าผมเนี่ยขึ้นไปที่จุด B ใช่ไหม รถ A เนี่ยจะสามารถลงมาได้ไอ้วิธีการแบบนี้ผมใช้บ่อยนะเว้ยเพราะว่าคลิปช่วงแรกๆอ่ะผมทำไฮดรอลิกไม่ค่อยเป็นผมจะอาศัยแบบการที่แบบไม้หักหรือไม่ก็แบบอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เพราะฉลาดเพราะกูทำไฮดรอลิกไม่เป็นต่างหากล่ะ โอเคเรียบร้อย B ก็ได้แล้วต่อมาคือ C รถ C จะทำยังไงให้มันขึ้นไปได้ไม่มีไฮดรอลิกเรียบร้อยทุกคนแล้วนี่คือสะพานที่สมบูรณ์แบบนะสำหรับสะพานอันนี้เนี่ยส่วนด้านหลังเนี่ยมันจะเลื้อยลงมาทำให้รถ A เนี่ยได้ธงแล้วก็ B เนี่ยมันก็จะเข้าเส้นชัยตรงๆส่วน C ประมาณนี้คือมันจะมีถนนตรงเนี้ยห้อยกับรถ C อยู่เพราะว่าห้อยรถ B เนี่ยไม่ได้ผมลองทำแล้วนานมากไม่ได้เลยเปลี่ยนมาห้อยรถ C แล้วก็ตรงนี้จะมีเชือกคอยล้างไว้ไอ้ถนนตรงส่วนเนี้ยมันจะได้แบบโดนตึงได้พอดีโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม